หากจะพูดถึงเทคโนโลยีที่มีการนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการตรวจวินิจฉัยโรคและวางแผนการรักษาให้กับผู้ป่วยที่เราคุ้นชินก็ต้องยกให้กับการสร้างภาพทางรังสีด้วยเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอ็กซเรย์ ซี ที สแกน อัลตราซาวด์ เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้จะมีวิชาชีพที่เราเรียกว่านักรังสีเทคนิคเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญในการช่วยแพทย์ครับ แต่แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านักรังสีเทคนิคของบ้านเราขาดแคลนอย่างหนักสาเหตุของปัญหานี้เกิดจากอะไรวันนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมแก๊ปธนเวชในรายการ PCCMS MEDMOMENT รายการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนเป็นเพื่อนร่วมทางสุขภาพสำหรับทุกคนนะครับผมจะพาทุกคนไปดูไปรู้ไปสัมผัสกับเรื่องราวดีๆในรั้วการแพทย์ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสาขารังสีเทคนิคครับที่มีการเปิดการสอนภายใต้ชื่อโรงเรียนนักรังสีเทคนิคเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้คือศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพรเหล่าธรรมทัศน์คณบดีคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก่อนอื่นเนี่ยอยากจะสอบถามอาจารย์นะครับว่านักรังสีเทคนิคเนี่ยหน้าที่คืออะไรครับ
นักรังสีเทคนิคเนี่ยคะก็คือเป็นวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งหน้าที่ของเขานี่ก็คือ เขาจะเป็นคนที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือในทางการแพทย์
ครับ
ที่สร้างภาพ ส่วนอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเรา
ครับ
เช่นเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เครื่องสร้างภาพด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ครับ
หรือว่าใช้เครื่องอัลตราซาวด์ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไปใช้สารเภสัชรังสี
ครับ
ซึ่งอยู่ในหน่วยงานที่เราเรียกว่า Nuclear Medicine หรือว่าเวชศาสตร์นิวเคลียร์ อีกส่วนหนึ่งก็คือไปทำงานที่หน่วยรังสีรักษา จัดคนไข้ให้ได้รับการฉายรังสีที่ถูกต้อง
ที่ผมทราบมาคืออาชีพนี้เนี่ยถือว่าขาดแคลนบุคลากรเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
ความต้องการนักรังสีเทคนิคจริงๆในประเทศเราต้องการประมาณ เจ็ดพัน กว่าคน แต่เรามีจริงๆอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าคน
ครับ
หน้าที่ของคณะเราก็คือช่วยกันสร้างคนเพื่อสร้างชาติในสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์และสุขภาพที่ประเทศชาติขาดแคลน
ครับ
นะฮะ เรามองไปที่เขต อี อี ซี ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจตกลงร่วมกันกับมหาวิทยาลัยบูรพาว่าเราจะร่วมสร้าง โรงเรียนรังสีเทคนิคเกิดขึ้นที่นั่นให้ได้ภายใน ห้า ปี
อยากจะให้อาจารย์พูดถึงแนวทางในอนาคต แล้วก็ฝากถึงผู้ที่สนใจครับ
คือการเป็นนักศึกษาของหลักสูตรรังสีเทคนิคในราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะคะ ทุกคนจะได้รับทุนการเล่าเรียนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ แล้วก็จบแล้วก็มีงานทำที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
อ๋อมีงานรองรับเลย
มีงานรองรับค่ะ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่พิเศษมากคือ นอกจากสร้างนักรังสีเทคนิคซึ่งจบปริญญาตรีมีประกาศนียบัตร แล้วเรายังสร้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางของวิชาชีพเขาค่ะ
หวังว่าเราจะได้เห็นอัตราของบุคลากรที่จบออกมาทางด้านนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพรเหล่าธรรมทัศน์นะครับคณบดีคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราครับขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมอาจจะขอตัวไปดูภายในโรงเรียนหน่อยนะครับอาจารย์
ค่ะ ตามสบายเลยค่ะ
ครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ปรเมศวงศาผู้อำนวยการโรงเรียนรังสีเทคนิคคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ปรเมศครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์ไม่ได้มาท่านเดียวนะครับ
ขออนุญาตแนะนำอาจารย์ที่จะมาร่วม พูดคุยกับเราในวันนี้นะครับหนึ่งคือ
ครับ
อาจารย์ดรสุพรรณิกาขาววิเศษครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็อาจารย์นิพนธ์สายโยครับ
ครับสวัสดีครับอยากจะเรียนถามอาจารย์ปรเมศนะครับว่าการก่อตั้งขึ้นมาของโรงเรียนรังสีเทคนิคเนี่ยครับเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
สำหรับโรงเรียนรังสีเทคนิคนะครับ ก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาด้วยพระปณิธานขององค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ที่ทรงเล็งเห็นว่า ควรที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคอื่นๆนะฮะได้มีโอกาสที่จะเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยครับ ก็ได้
ครับ
ได้สร้างโรงพยาบาล สี่ร้อย เตียงขึ้นนะครับ ซึ่งจะต้องอาศัยบุคลากรทางการแพทย์ที่ค่อนข้างเยอะมากมายนะครับ ก็เลยผลิตบุคลากรทางการแพทย์ขึ้นมาเพื่อ
ครับ
support ในส่วนนี้ครับ
แล้วจุดเด่นของโรงเรียนรังสีเทคนิคเนี่ยคืออะไรครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์นิพนธ์ช่วยเล่านะครับ
ครับ
ก็ขอแยกออกเป็นสองส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่เราใช้ในการเรียนการสอนนะครับเนื่องจากหลักสูตรเรานะครับสังกัดอยู่ในคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ ในคณะเองเนี่ยนะครับก็จะมีศูนย์การให้บริการทางด้านรังสีวิทยานะครับ เครื่องมือพวกนี้นะครับก็ในปัจจุบันก็ค่อนข้างทันสมัยนะครับ และนักรังสีเทคนิคที่เขาทำหน้าที่ในการใช้เครื่องมือต่างๆตรงนี้นะครับและให้บริการทางด้านการแพทย์อยู่เนี่ยเขาก็จะมาช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษาเราด้วย นักศึกษาของเราเนี่ยก็จะได้ลงไปดูหน้างานด้วย เพื่อดูว่าชีวิตการทำงานจริงๆของนักรังสีเทคนิคนะครับหลังจากที่เขาจบไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของในโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับก็จะมีอาจารย์ที่เป็นรังสีแพทย์นะครับที่ทำหน้าที่ในการสร้าง clinical mind ให้กับนักศึกษา นอกจากนี้นะครับเราก็ยังได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับในหน่วยงานต่างๆด้านรังสีวิทยานะครับให้นักศึกษาของเราเข้าไปเรียนปฏิบัติการด้วยแล้วก็ฝึกงานด้วยนะ
ครับแล้วรูปแบบการเรียนการสอนภายในโรงเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยนะครับหลักสูตรเราเนี่ยรับนักศึกษาเนี่ยปีละหกสิบคนเราแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มโควต้าของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยจะมีทั้งหมดจำนวนสี่สิบคนด้วยกันแล้วก็กลุ่มโควต้าของภาคตะวันออกซึ่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยได้ทำ เอ็ม โอ ยู นะครับร่วมมือกับมหาวิทยาลัยบูรพาที่จะผลิตนักรังสีเทคนิคเพราะฉะนั้นก็จะมีโควต้าในส่วนของมหาวิทยาลัยบูรพาอีกยี่สิบคนนะครับเพราะฉะนั้นในชั้นปีที่หนึ่งที่สองที่เด็กๆเข้ามาเรียนกับเราเนี่ยนะครับก็จะ ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับสำหรับโควต้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็ไปเรียนที่บูรพายี่สิบคนจะกลับมาที่นี่ในชั้นปีที่สามที่สี่
ครับ อืม
นะครับซึ่งกลับมาเรียนวิชาอะไรบ้างก็จะมาเรียนเรื่องของวิชาชีพทางด้านรังสีเทคนิคอันประกอบไปด้วยรังสีวินิจฉัยรังสีรักษาและก็เวชศาสตร์นิวเคลียร์หลังจากนั้นก็จะออกฝึกภาคปฏิบัติตามโรงพยาบาลต่างๆครับ
ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับในการที่จะเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ได้ครับ
คุณสมบัติแรกเลยก็คือน้องๆนักเรียนนะคะจะต้องมีการเรียนในกลุ่มวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะก็ต้องอยู่ในสายนี้นะคะหลังจากนั้นก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะของแต่ละรอบค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูเรื่องคุณสมบัติเฉพาะนะคะตามช่องทางต่างๆนะคะผ่านทาง
ครับ
Facebook Twitter หรือเว็บไซต์ของราชวิทยาลัยหรือของคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นิพนธ์มากๆนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับแต่อาจารย์อีกสองท่านยังอยู่กับเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาเราไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนของนักเรียนกันครับ อันนี้น้องๆเขามีการเรียนกันยังไงบ้างครับ
โดยเบสิกพื้นฐานนะฮะน้องจะต้องมาเรียนในส่วนของตัวเครื่องเอ็กซเรย์ทั่วไปก่อนนะครับต้องมาเรียนในเรื่องของการฝึกจัดท่าทางด้านรังสีเทคนิคครับในการถ่ายอวัยวะต่างๆให้ได้รูปที่ดีที่สุดที่หมอเขาจะใช้ในการอ่านผล
พอเราเอ็กซเรย์เสร็จแล้วเนี่ยผลที่ได้จะนำไปสู่จุดไหนต่อครับ
เรายิงเอ็กซเรย์ชุดปุ๊บนะครับมันก็จะไปโชว์ภาพอยู่ที่ตรงหน้าจอนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยไหมครับ
โอเคครับ
เมื่อภาพเอ็กซเรย์ที่ได้ออกมาแล้วนะคะน้องๆต้องมาเรียนรู้ถึงคุณภาพของภาพถ่ายทางรังสีนะคะว่าเทคนิคที่เราตั้งไปเนี่ยเหมาะสมไหมนะคะแล้วก็ภาพที่ออกมานะคะมีความเหมาะสมหรือไม่ก่อนที่จะส่งภาพนะคะไปยังแพทย์นะคะผู้ส่งตรวจเพื่อวินิจฉัยต่อไปค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้อาจารย์ปรเมศฝากถึง น้องๆที่สนใจที่ดูอยู่นะครับแล้วอยากจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนรังสีเทคนิคครับ
วิชาชีพรังสีเทคนิคเองนะครับก็เป็นสาขาขาดแคลนสาขาหนึ่งของประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่สนใจทางด้านนี้ก็อย่าลืมเข้าไปดูแล้วก็ติดตามตามช่องทางที่บอกเลยครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ปรเมศอาจารย์สุพนิกาแล้วก็น้องๆทั้งสามคนด้วยนะครับที่มาร่วมในรายการเราวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับ ได้เห็นการเรียนการสอนและรับทราบถึงภารกิจหน้าที่ของนักรังสีเทคนิคแล้ว หลายๆคนคงจะคิดเหมือนผมนะครับว่ามีความสำคัญต่อสุขภาพของคนไทยเป็นอย่างมากเลยละครับ อาทิตย์หน้าผมจะยังคงอยู่ที่คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ เพราะยังคงมีอีกหลายสาขาวิชาที่เปิดขึ้น เพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาดแคลนในวงการแพทย์ไทยครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ หรือจะรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube CHULABHORNChannel นะครับ ผมแก๊ปธนเวศลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ